สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปอจีเนียนกับแอดมินปอคนเดิม เสียงนุ่มๆฟังสบายไว้ไหนก็ฟังได้นะครับตรงเรียกว่าหลังจากช่วงนี้ที่ผ่านมานะจ๊ะ รู้สึกว่าข่าวของน้องลิซ่าน่าจะซุ่มเงียบไปอีกเพราะว่าน้องเนี่ยน่าจะซุ่มทำงานกันเป็นที่เรียบร้อยในตอนนี้กันแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่ต้องห่วงจ้าเพราะว่าแอดไปขุดคุยเรื่องราวรอบตัวน้องลิซ่ามาเล่ามาบอกให้ฟังในคลิปนี้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลรอบที่ 2 ในปีนี้ที่ว่าเวทีใหญ่ๆเนี่ยเขาต้านทานน้องลิซ่าไม่ไหว หรือจะเป็นพี่แทยังสิ่งที่เคยพูดไว้ในอดีตนะจ๊ะแล้วก็มาเป็นจริงในอนาคต ซึ่งก็คือปัจจุบันนั่นเองนะ หรือจะเป็นข่าวที่ผู้กำกับออกมาอัดคลิปที่ประเทศไทย หรือจะเป็นช่างแต่งหน้าทำผมที่มาที่ประเทศไทยอะไรก็ตามทีนะจ๊ะ เรามาอัปเดตกันในคลิปนี้อย่างแน่นอนเลยจ้า ถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็เราไม่ตาลายนะเพื่อนๆนะ คนอ่านจะตาลายก่อนไหมไปฟังกันเลยจ้า เริ่มจากเรื่องแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ที่พี่แทยังเคยให้สัมภาษณ์ไว้แล้วทางเว็บไซต์ของเกาหลีอย่าง newssbs.co.kr นะจ๊ะเขาก็ออกมาทำการแบบว่า rerun ในส่วนบทสัมภาษณ์ที่พี่แทยังของเราเคยให้ไว้ว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยหรือผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะครอบครองธุรกิจในอนาคต และปัจจุบันก็เป็นเจ้าของบริษัทของตัวเองจริง ๆ จ้าพ่อหมอแม่นแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าพี่แทยังของเรานั้นก็เป็นพี่ชายที่ดีแสนดีมาตลอดไม่ว่าจะสัมภาษณ์ถึงน้องลิซ่าของเรากี่ครั้งหรือไปสัมภาษณ์ที่ไหนก็ตามนะจ๊ะก็มักจะพูดถึงสิ่งดีๆถึงน้องสาวคนนี้ที่ตัวเองเอ็นดูนั่นเองจ้าตั้งแต่วันแรกที่เห็นนะเนาะอ่ะแล้วความปังของน้องลิซ่าก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นนะจ๊ะเพราะว่าล่าสุดเอาใกล้ตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับนิตยสาร Tatler Thailand นั่นเองนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นหนนิตยสาร Tatler เป็นนิตยสารอังกฤษจัดพิมพ์โดย Condé Nast Publication มุ่งเน้นไปที่แฟชั่นและไลฟ์สไตล์ตลอดจนรายการข่าวของสังคมชั้นสูงและการเมืองกลุ่มเป้าหมายคือชนชั้นสูงและชนชั้นกลางในอังกฤษและระดับโลกรวมถึงผู้คนที่สนใจกิจกรรมทางสังคมจำนวนผู้อ่านถือเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยที่สุดในบรรดาสิ่งพิมพ์ของ Condé Nast นั่นเองจ้าพระเจ้าแล้วก็ล่าสุดทาง Tatler Thailand เนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าจากคาบาเร่สุดร้อนแรงจนถึงการเดบิวต์ในฐานะนักแสดงฮอลลีวูด Tatler ขอร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จภายใต้บทบาทศิลปินเดี่ยวของลิซ่าลลิสามโนบาล รางวัลนี้อาจจะทรงเกียรติกันแล้วนะใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าเป็น Tatler สาขาประเทศไทยเรามาต่อกันที่ระดับเอเชียกันดีกว่าเพราะว่า Asia Hall of Fame นั้นเขาก็มีการออกมาร่วมแสดงความยินดีที่น้องลิซ่าเนี่ยในปีนี้ก็ยังได้รับเป็นผู้คัดเลือกประจำปี 2023 ไปอีกแล้วนะจ๊ะซึ่งปัจจุบันน้องลิซ่าดำรงตำแหน่งเป็น CEO ของ LLOUD เป็นที่เรียบร้อยอันนี้คือเขาพิมพ์นะไปก็อ่านตามกันนะเพื่อนๆนะคือต้องบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเราเป็นลูกรักประจำ Asian Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อยกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็ไม่รอช้าทีนี้มาต่อในส่วนของรางวัลระดับโลกกันบ้างเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังว่า The People Awards เขาบอกว่าเป็นรางวัลแห่งปีของสื่อออนไลน์ที่ The People จะมอบให้กับคนจำนวน 10 คนผู้ที่มีส่วนในการทำให้โลกในวันพรุ่งนี้ดียิ่งขึ้นพระเจ้าโดยล่าสุดนั้น The People ได้แสดงถึงความที่น้องลิซ่าของเรายังปังไม่หยุดนะจ๊ะเพราะว่าได้ประกาศรายชื่อ 100 ผู้เข้ารอบสุดท้ายของรางวัล The People Awards ประจำปี 2024 ภายใต้ทีม People Go Beyond ซึ่งเป็นตัวอย่างของบุคคลที่ก้าวข้ามขอบเขต และน้องลิซ่าของเราก็เป็นหนึ่งในผู้เข้ารอบสุดท้ายด้วยนั่นเองจ้า โอ้โห ปีนี้ท่าทางจะไม่ชวดรางวัลแน่นอน เพราะว่านี่ถือเป็นการเสนอชื่อครั้งที่ 2 ของน้องลิซ่าหลังจากชนะรางวัลเดียวกันในปี 2022 ที่ผ่านมานู้นนั่นเองนะจ๊ะและนี่ไม่ใช่การโหวตของแฟนๆนะ แต่เป็นการคัดเลือกผู้ที่ชนะจากการกระทำโดยการแสดงรางวัลนั่นเองจ้า ซึ่งก็หมายความว่าน้องลิซ่าของเรามีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็ก้าวข้ามตัวเองในทุกๆปีทำให้เขาเนี่ยต้านทานความน่ารักความสดใสออร่านางพญาแล้วก็ความสามารถที่ล้นหลามเกินตัวของผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เนี่ยไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆนะจนทำให้ปีนี้น้องลิซ่าของเรานั้นเข้าชิงรางวัลในรอบสุดท้ายแบบชิวๆนั่นเองจ้าและแอดคิดว่ารางวัลนั้นจะไปอยู่ไหนเสียนอกจากในมือของน้องลิซ่าของพวกเรานั่นเองจ้า เมนของเรานั้นทำให้เราภูมิใจได้ทุกวัน everyday จริงๆนะเพื่อนๆนะอ่ะส่วนข่าวอัปเดตต่อมาจ้าขยับมาที่กองถ่ายของ The White Lotus กันบ้างนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยถ้าคุณผู้กำกับคุณ Mike White นะครับเขาออกมาอัดวิดีโอในโรงแรมของประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว โดยใจความของโพสต์นี้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าแปลหรือเปล่านะเดี๋ยวอาจจะอ่านให้ฟังก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะเขาบอกว่าฉันเริ่มคิดว่าลิซ่าเนี่ยออดิชั่นสำหรับบทบาทของเธอใน The White Lotus ระหว่างการทัวร์รอบโลกของพวกเขาเธอทำงานหนักอย่างลับๆ อย่าสงสัยในความทุ่มเทของเธอเลย ไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้อีกต่อไป เนื่องจากเธอกำลังจัดการตารางงานเดี่ยวของเธอเองในขณะนี้รักคุณ We are around นั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดจับใจความคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณว่าผู้กำกับก็บอกว่าฉันมาอยู่ในไทยตอนนี้แล้วขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของทุกคนอะไรเงี้ยยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ถ่ายทำซีรีส์เรื่องยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะไรแบบนี้ก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะก็มาดูกันว่าเป็นยังไงต่อไปส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะที่ไม่อัปเดตไม่ได้เช่นกัน เพราะว่ามีคนนั้นไปเห็นว่าช่างทำผมกับช่างแต่งหน้าชาวเกาหลี อยู่ในทีม LLOUD ที่อยู่ในไทยตอนนี้ด้วยกันจ้าซึ่งช่างแต่งหน้าเนี่ยคือคนที่แต่งหน้าให้ตอนนอริซ่าเนี่ยถ่าย MV My Only Wish Britney Spears Cover นั่นเองนะส่วนอีกคนหนึ่งก็คือช่างทำผมคือตอนเซตภาพเปิดบริษัทกับภาพเปิดตัวเล่นซีรีส์เรื่องนี้จ้า Oh my god มาทำไมก่อนแสดงว่าน้องลิซ่าเนี่ยอาจจะซุ่มๆมาไทยเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะต้องมาถ่ายทำ The White Lotus เร็วๆนี้แล้วเช่นกันนะจ๊ะเพราะอาจจะเป็นแบบว่าบทแบบไหนเพื่อนๆก็ลองนึกกันดูนะเพราะตอนนี้ลิลิทีมเขาก็มีการออกมาตั้งกระทู้นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับว่าเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างน้องลิซ่าจะเล่นบทไหนก็มีคนออกไปตอบกันมากมายนะจ๊ะแอดก็อยากจะมาถามเพื่อนๆในช่องเหมือนกันว่าคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆนะซึ่งโดยส่วนตัวแอดก็คิดว่าเฮ้ยน้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะได้รับบทอะไรที่ MVP พอสมควรเพราะว่าเป็นซุปตาสาวระดับโลกนะจ๊ะชิมลางบทแรกก็ต้องไม่ธรรมดากันสักนิดนึงเป็นที่จับตามองแล้วทำให้กระแสของซีรีส์เป็นที่จับตามองเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะจ๊ะ engagement engage ใจมาจากส่วนผสมอันลงตัวของ CEO ของเราที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แล้วตาแหลมไปเลือกเล่นซีรีส์ที่มีคุณค่าทางสังคมในการจิกกัดสังคมให้ความรู้สังคมไปอีกแถมเป็นซีรีส์ที่ได้รับรางวัลแกรมมี่อวอร์ดถึง 10 รางวัลกันเลยทีเดียวนะจ๊ะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนการรวมตัวส่วนผสมที่ลงตัวครั้งนี้นั่นเองนะเพื่อนนะกี่ลงตัวก่อน ส่วนอีกข่าวลือที่แอดขออัดแทรกเข้ามานิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าเป็นข่าวลือที่ต้องฟังหูไว้หูสักเล็กน้อยว่า ตอนนี้ศิลปินระดับโลกอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าไมลี่ไซรัสนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันบ้างเนาะดูเหมือนว่าจะมีข่าวลือว่าไมลี่ไซรัสนะจ๊ะก็จะมีการ cast มาเล่นเรื่องนี้กันด้วยจ้าหรือว่าจะบินตามมาอยู่ประเทศไทยกันกรุบๆกันน้องลิซ่าโอ้พระเจ้าพลังหญิงเพื่อนหญิงจริงๆเพื่อนหญิงพลังหญิงอ่ะผิดไปอีกเพื่อนๆนะก็มาลังลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะว่าซีรีส์ซีซั่น3นี้จะมีใครกันบ้างนอกจากศิลปินชาวไทยหลายๆคนรวมถึงน้องลิซ่าของเราด้วยนั่นเองเนาะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียกว่าน่าจะปังกันทันแล้วนะเพื่อนๆนะตามหวีดให้ทันแอดก็จะพยายามมาหวีดให้ทันเช่นกันนะจ๊ะเพราะว่าหลังจากนี้น้องลิซ่าของเรานั้นจะติดจรวดรับงานแบบจุกๆเอาให้ FC ตามไม่ทันแอนตี้อกแตกตายไม่ทันเช่นกันนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า